ขึ้นค่อมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นค่อมโกรธกัน
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาคอฟฟี่ ตอนคุณชายเดโช
อ่า
ได้แล้วใช่ไหม
Southern Coffee กาแฟชั้นดีพร้อมเสิร์ฟมาแล้วครับ นี
ขอบคุณค่ะ
่ อันนี้ลาเต้เย็นนะครับ อันนี้ลาเต้ร้อน
อ่าอันนี้ของป๊าป๊า
อ่า
อ่า <laughs> เรียบร้อยนะครับ
เอ้ย เป็นไงลูกเอ้ยบรรยากาศดีไหม
ก็ดีค่ะแต่ป๊าทำไมอ่ะทำไมหนูไม่เข้าใจว่าทำไมป๊าต้องพาหนูมาดูตัวด้วยอ่ะ
คนเราจะมีคู่ครองหรือเนื้อคู่หรือสามีนะต้องดูให้ถูกใจถ้าเจอถูกใจแล้วก็อยู่กินด้วยกัน
อ่า
พ่อได้นอนตายตาหลับ
อ๋อแสดงว่าถ้าหนูได้ผู้ชายปุ๊บป๊าตายปั๊บเลยเหรอ
ใช่
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะรีบมีผู้ชายป๊าจะได้ตายไวๆ
จะบ้านี่คำพังเพย
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อ
พ่อหมดได้หรอกยังพ่อหมดได้หรอกยัง
หมดแล้ว
โอเค
สวัสดีครับ
โอ้โหพ่อคุณเอ้ยเป็นไงลูกเรียบร้อยจริงเลย
สบายดีครับคุณพ่อ
ป๊า ป๊า หนูว่าลักษณะคนที่ป๊าชวนมา เขาน่าจะโหยมากนะ
เดี๋ยว ไอ้หนู ไม่กินอะไรมาจากบ้าน ไอ้ฉัน นี่ ไม่แวะกินอะไรมาก่อนเลย
รถมันติดครับผม
โอ้รีบมา
รีบมาครับ
โอ้โห
จากสาทรฮะมาถึงที่นี่
อ๋อรถติด
รถมันติดครับ
ป๊า คนนี้เลยเหรอที่ป๊านัดไว้อะ
ไหน
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีเอ้ย เรียกคุณพ่อ
จะบอกได้ว่านี่คือ คุณแพร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมเองครับ
คุณคือ
บุญมี พรหมจารีพินาศ ผมเป็นคนขับรถให้กับคุณเดโช อาชาร่าเริงครับ
มีคนขับรถเหรอ
คนขับรถครับ
โอ้โหอีหนู หนูดูคนขับรถในหน้าตาขนาดนี้
พ่อ
ครับ
แต่งตัวยังขนาดนี้เลยอะ
ใช่
ครับ
โอ้แล้วคุณหนูต้องหล่อแน่เลยและเขามาหรือยังครับ
มาแล้วครับผม
อืม
โอ้
หนู
คะ
เข้าไปรู้จักเขา
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
โทษนะสวัสดีครับ ก็บอกอย่างนี้มึงก็ไปยืนจ้องเขาอยู่เนี่ย กูยังเข้าใจเลยให้เถิบมา ไปตรงนู้นเลยไป
<coughs> สวัสดีค่ะคุณเดโช
สวัสดีครับคือผมไม่ใช่ครับ
อ้าว ไม่ใช่คุณเดโชเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะ
ออกมาเขาลูก
สวัสดีค่ะคุณเดโชอาชาร่าเริง
ฮัลโหลโอ้สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
ทักคนผิดแล้วครับ
มานี่ก่อนลูก เอา คุณบุญมีแล้วไหนแล้วคุณหนูอ่ะสองคนนี่ไม่ใช่
คุณหนู
ใช่
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
มึงจะบอกนะว่าไอ้หน้าหลืบเยอะเนี่ย
ผมนี่แหละครับเดโชชัยอาชาล่าเริง
ทำไมทำไมแต่งตัวอย่างนี้คะ
อ๋อ ผมเป็นคนค่อนข้างติดดินครับ
โอ้คุณน่าจะติดยามากกว่านะครับ
เฮ้ยพูดอะไรติดยาอะไร อ๋อ ไม่เอานะอามานอฟ อืม บอกไม่ก็ไม่ โรมาเนีย
อีหนูกลับบ้านลูก
ไม่ค่ะพ่อ
เพราะอะไรถึงไม่กลับ
เพราะหนู พบคนที่หนูรักแล้ว
ผมขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้ผม แต่ผมบอกตรงนี้ต่อหน้าทุกคน ผม ไม่ได้ชอบคุณ
ไม่จริง ไม่ ไม่ ไม่
อุ้ย
พ่อทนดูไม่ได้
ไม่สามารถดูได้ลูก พ่อจะอ้วกอยู่แล้ว พี่กอดขามันจะมีไอ้โอ้โหดู
หนูรักเขาค่ะ
อย่าพูดคำว่ารักออกมา คุณยิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็เท่ากับคุณทำร้ายตัวคุณเอง
โอ้
แยกผู้หญิงคนนี้ออกไปไกลๆฉัน
ไม่นะ
ออกไปให้ไกลจากนายผม
ไม่ ฉันจะเอา
คุณหนูเดี๋ยวคุณหนูสกปรกครับ
เดี๋ยวนายเราสกปรก
เออ
ออกไป
เออเอางี้คุณหนูถ้าคุณหนูชอบคุณผู้ชายผมจริงอ่ะ หอมแก้มสิครับ
หลับตาค่ะ
เอาแล้วพิสูจน์สิ
มือปากหูดำ
เอา
ขอขอโทษที่ต้องดับฝันนะคะพี่โรเบิร์ตแต่หมดเวลาช่วงนี้แล้วจริงๆ
คิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิคิดถึงฉันนิดนึงใครเขาดึงอารมณ์